เมื่อคู่รักยูทูบเบอร์กลับมาฮิวใจที่ประเทศไทยอีกครั้ง ครั้งนี้พวกเขาได้เลือกจังหวัดหนึ่งในประเทศไทย เป็นการพักผ่อนสำหรับพวกเขา และได้ทำช่องท่องเที่ยวมากกว่า สี่ ปีแล้ว จึงมีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน แล้วพวกเขามาประเทศไทยจะทำอะไรกันนั้นไปดูกัน แต่ก่อนจะดูคลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะ เริ่มต้นด้วยการทักทายจากจังหวัดเจียงใหม่ คู่รักชาวอังกฤษ พร้อมเล่าว่า วันนี้และพรุ่งนี้พวกเขาจะหยุดพักผ่อน โดยมีแผนจะไปพักในโรงแรมหรูบนภูเขา ซึ่งอาจเป็นประสบการณ์ใหม่ที่น่าตื่นเต้น จากนั้นพวกเขาตั้งใจจะแชร์ประสบการณ์นี้กับผู้ชมผ่านช่องทางของพวกเขา และเชื่อว่าหลายคนคงเคยเห็นเนื้อหาที่พวกเขาทำเกี่ยวกับเจียงใหม่มาก่อน และพูดถึงความทรงจำที่ดีจากการใช้ชีวิตในเจียงใหม่เป็นเวลา หก เดือนที่ผ่านมา โดยเฉพาะช่วงเคอร์ฟิวที่ทั้งคู่ออกไปไหนไม่ได้ เลยต้องอยู่ที่ประเทศไทยเป็นเวลานาน ทำให้ได้รู้จักวัฒนธรรมความเป็นไทยมากยิ่งขึ้น และพวกเขากลับมาเชียงใหม่อีกครั้ง เพื่อพักผ่อนจากการทำงานหนักและเพื่อฟื้นฟูร่างกาย โดยเลือกที่พักที่พวกเขาชื่นชอบที่สุดเช่นที่นี่ และในช่วงเวลาที่ผ่านมา พวกเขาเดินทางและทำงานอย่างเต็มเวลามาเกือบ สี่ ปี เพื่อวางแผนงานและตัดต่อเนื้อหาต่างๆ ถึงแม้ว่าจะได้กลับไปบ้านเกิดยังประเทศอังกฤษบ้างก็ตาม แต่พวกเขาก็ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพจิตและร่างกายมากขึ้น และเลือกเชียงใหม่เป็นสถานที่สำหรับการพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูตัวเอง แถมบรรยากาศของที่พักนี้ก็ยอดเยี่ยมมาก โดยเฉพาะในช่วงเย็น ที่สามารถชมพระอาทิตย์ตกดินที่ทำให้ท้องฟ้ากลายเป็นสีส้ม บรรยากาศของห้องพักมีความอบอุ่น แม้ว่าจะไม่มีทีวีในห้องก็ตาม แต่พวกเขาก็รู้สึกโอเคกับการพักผ่อนในแบบที่ไม่มีสิ่งรบกวน และเล่าต่อว่าการพักที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้ในเจียงใหม่ มีลักษณะพิเศษที่พวกเขาไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ตรงที่ตัวอาคารเป็นทรงกลม และลิฟต์ค่อนข้างโล่งเนื่องจากมีผู้คนไม่มากนัก แต่ตัวคอนโดก็ดีมาก แม้ว่าภายนอกจะเงียบสงบมากก็ตาม แต่บางครั้งก็มีเสียงเครื่องบินที่ผ่านมามันดังมาก และโชคดีที่หน้าต่างห้องน้ำมีฉนวนเสียง ทำให้ภายในห้องเงียบสงบจึงไม่ได้ยินเสียงเครื่องบิน แล้วตอนนี้ทั้งคู่ก็กำลังจะออกไปข้างนอก ทำให้พวกเขานึกถึงเรื่องเก่าๆเหมือนที่เคยทำในอดีต พวกเขารำลึกถึงช่วงเริ่มต้นของช่องยูทูบเบอร์ที่เคยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวโรงแรมต่างๆในเจียงใหม่ทุกสุดสัปดาห์ การเดินทางครั้งนี้กลับมาอีกครั้ง แต่มีความแตกต่างเพราะเป็นช่วงไฮซีซั่นและราคาก็แพงขึ้น จากนั้นระหว่างการพักผ่อน พวกเขาก็ได้ไปกินอาหารเช้าแบบไทย โดยสั่งปาท่องโก๋ที่ปกติไม่ค่อยได้กิน แต่ครั้งนี้มาในรูปไดโนเสาร์และช้าง จิ้มนมข้นหวานกับปาท่องโก๋ร้อนๆ ซึ่งเป็นอาหารเช้าที่พวกเขารู้สึกตื่นเต้นและประทับใจกับรายละเอียดของอาหาร แม้จะต้องรอคิวนานแต่ก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคาและความพิเศษของเมนูนี้ ขณะเดียวกันทั้งคู่ยังได้สัมผัสประสบการณ์การกินอาหารเช้า ด้วยการดื่มนมถั่วเหลืองจากถุงพลาสติกแบบไทยที่เป็นสิ่งที่พวกเขาชอบและรู้สึกว่าเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีและสนุกสนานต่อมาพวกเขายังประทับใจในร้านกาแฟที่มีความน่ารักและแปลกตาโดยเฉพาะร้านนี้ซึ่งตั้งอยู่นอกเมืองเก่าทำให้พวกเขาสงสัยว่าบริเวณนี้เรียกว่าไชน่าทาวน์ใช่หรือเปล่าเพราะพวกเขาไม่ได้พักแถวนี้เพียงแค่แวะมาเที่ยวในช่วงนี้เท่านั้นซึ่งแตกต่างจากครั้งก่อนที่เคยมาช่วงที่ทุกอย่างเงียบสนิทและไม่มีตลาดแต่ตอนนี้พื้นที่นี้กลับมาคึกคักอีกครั้งอย่างน่าประหลาดใจแถมคาเฟ่ที่พวกเขาอยู่ก็ดูเท่มากมีบรรยากาศสวยงามและมีจุดถ่ายรูปที่เป็นที่นิยมซึ่งดูน่ารักและเหมาะกับการโพสต์ภาพและก็ไม่พลาดที่จะได้รูปน่ารักน่ารักกลับไป ก่อนที่ภาพจะตัดมาอีกที่หนึ่งในย่านเมืองเก่าในจังหวัดเจียงใหม่โดยย่านเมืองเก่านี้เป็นสถานที่สำคัญที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาเที่ยวกันแล้วยังเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมักจะมาถ่ายรูปกับนกพิราบที่บินขึ้นพร้อมกันเมื่อมีคนขว้างอาหารลงพื้นสร้างบรรยากาศที่น่าตื่นตาตื่นใจนอกจากนี้เมื่อพวกเขาเดินไปเรื่อยๆในตัวเมืองเก่าพวกเขาก็เริ่มพูดถึงถึงแผนการเดินทางในอนาคตเช่นการไปบาหลีและเวียดนามซึ่งเป็นสถานที่ที่น่าสนใจและมีชายหาดที่สวยงามพร้อมทั้งโรงแรมที่นั่นราคาไม่แพงจริงๆสุดท้ายพวกเขาพูดถึงการเดินทางโดยเริ่มจากทำช่อง YouTube ไปยังสถานที่ตามที่ทุกๆคนบอกและดำเนินมาอย่างต่อเนื่องถึงสี่ปีซึ่งเต็มไปด้วยประสบการณ์ที่น่าทึ่ง ที่ได้ทำร่วมกับแฟนของเธอแต่พวกเขาก็เริ่มโหยหาความปกติในชีวิตเช่นการมีเวลาว่างและกิจวัตรประจำวันที่คุ้นเคยซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาพยายามหาความสมดุลในชีวิตการเดินทางขณะเดียวกันก็เน้นถึงความสุขจากการได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆเช่นการทานอาหารอร่อยๆและการท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานและอาหารกลางวันที่มีความหลากหลายของประเทศไทยเช่นปอเปี๊ยะผัดไทยที่เป็นเหมือนแบบสโมกี้หวานซึ่งทั้งกลิ่นและรสชาติทำให้รู้สึกพึงพอใจอย่างมากในมื้อนี้ตัดภาพมานอกจากนี้ทั้งคู่ยังพูดถึงการลงทุนในใบอนุญาตขับรถระหว่างประเทศซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ดีที่ช่วยประหยัดเงินในราคาห้าปอนด์หรือประมาณสองร้อยบาทเพราะสามารถป้องกันไม่ให้ถูกตำรวจจับในต่างประเทศโดยยกตัวอย่างเฉพาะในเซี่ยงไฮ้ประเทศที่เขาเคยไปมาตำรวจจะมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดในการขับขี่เช่นคนที่ไม่สวมหมวกและไม่มีใบขับขี่จะโดนปรับและเรียกเก็บเงินพวกคุณ สิบถึงสิบห้า ปอนด์หรือประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทซึ่งทั้งคู่คิดว่ามันช่วยให้การเดินทางสะดวกและปลอดภัยมากขึ้นแถมตำรวจยังเคยตรวจเขามาถึงสิบห้าครั้งแล้วทำให้พวกเขารู้สึกว่าใบอนุญาตขับขี่ระหว่างประเทศมีประโยชน์จริงๆจากนั้นทั้งคู่กลับไปที่โรงแรมที่พักอีกครั้งเพื่อเตรียมตัวสำหรับการขึ้นภูเขาที่พวกเขาวางแผนไว้และเล่าถึงบรรยายถึงบรรยากาศที่น่ารื่นรมบนที่พักว่าวิวที่นี่มันสวยมากแถมทุก สองถึงสาม นาทีจะมีเครื่องบินบินผ่านที่ทำให้รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่เห็นเครื่องบินขึ้นจากมุมมองของตัวเองขณะเดียวกันก็รู้สึกดีที่ได้อยู่ในสถานที่ที่มีระเบียงสามารถนั่งชมวิวกลางแสงแดดได้ทำให้ทั้งคู่รู้สึกมีความสุขมากจริงๆต่อมา หลังจากดื่มด่ำกับบรรยากาศใต้แสงอาทิตย์กันแล้ว พวกเขาใช้รถมอเตอร์ไซค์เดินทางไปยังภูเขาตามแผนที่วางไว้ และในที่สุด พวกเขาก็มาถึงจุดหมายตามที่ตั้งใจไว้ โดยบรรยากาศที่นี่สวยงามมากจริงๆ ทิวทัศน์ของภูเขาและธรรมชาติโดยรอบทำให้รู้สึกผ่อนคลายและประทับใจสุดๆ จากนั้น พวกเขาเดินเข้าไปเช็คอินกับพนักงานต้อนรับที่เป็นกันเอง และได้ขึ้นรถรับส่งคันเล็กๆ ไปยังที่พักใหม่ด้วยความสนุกสนาน ตลอดเส้นทางเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของพวกเขา ไม่นาน เมื่อมาถึงที่พัก ห้องพวกเขาอยู่ชั้นสองตรงระเบียง ที่สามารถมองเห็นลำธารเล็กๆ มีน้ำใสไหลผ่าน ทำให้รู้สึกผ่อนคลายและเพลิดเพลินกับธรรมชาติรอบตัว ต่อมาก็เป็นห้องพักที่ดูหรูและอบอุ่น ที่มีบรรยากาศน่าผ่อนคลายจากแสงไฟ moody และธรรมชาติที่อยู่รอบๆ ต้อนรับด้วยคุกกี้น่ารักน่ารักที่วางไว้ให้บนโต๊ะทรงกลม กับระเบียงที่สามารถชมวิวได้อย่างลงตัว และรายละเอียดของห้องน้ำที่มีขนาดใหญ่ กว้างขวางและสะอาด พร้อมเห็นวิวด้านนอกที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ทำให้ทั้งคู่จึงเดินออกสำรวจรอบๆตัวโรงแรมที่พัก และได้ไปเจอสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น ที่นั่งแบบสไตล์ของไทย เป็นชุดบาร์บีคิวไว้ปิ้งย่าง กับบรรยากาศโรแมนติกโรแมนติกที่ทั้งคู่มีให้กัน และดูเหมือนทั้งคู่จะมีความสุขกับการที่ได้มาผ่อนคลายที่ประเทศไทยจริงๆ ก่อนที่จะนั่งลงบนที่นั่งที่ทางโรงแรมเตรียมไว้ให้ และนั่งจิบไวน์ชิลๆกันอย่างสบายๆ โดยมีอาหารไทยเป็นกับแกล้มเช่น ปอเปี๊ยะ และหมูทอด กับบรรยากาศที่เต็มไปด้วยธรรมชาติบนภูเขา เสียงแม่น้ำลำธารเบาๆ และการได้ใช้เวลาร่วมกับคนที่รัก ทำให้ทุกช่วงเวลาผ่านไปอย่างสงบและมีความสุข และไม่นาน วิดีโอก็จบ เป็นยังไงกันบ้างคะ การหาสมดุลระหว่างการทำงาน และการพักผ่อน ทำให้เราจดจำถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ